หนึ่งสองสาม จึงโอ้โห
สวัสดีครับ วันนี้เจ้าหมิงกับเมี่ยวเหลียนจะมารีวิวโรงแรมยูเขาใหญ่ครับ ไปดูกันเลย ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่โรงแรมกันแล้ว
ไปไหนกันนะคะ
อ๋อ อันนี้กำลังจะเข็นมาขึ้นรถแล้วก็กลับบ้านครับ
ไม่ใช่ครับจะ
อ๋อ
ไปเอากระเป๋าแล้วก็เข้าห้องพักแล้วก็ แล้วก็ไปเล่นน้ำครับ
โอเค
นี่ไงแขวนหน้า
เราจะไปเองได้ไหม
อ่าสะพายเองเลยค่ะ โอ้โห
โอ๊ยโรงแรมผีดุ
เฮ้ย อ้าว
โรงแรมยังไม่เหมือนกับโรงแรมที่ดู
นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราต้องทำยังไงก่อน
สวัสดีครับ
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเมี่ยวเหรียญ เมี่ยวเหรียญไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อน
สวัสดีครับ
เราไปไหนเราต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่คุ้มครองดูแลสถานที่นั้นๆ
ถ้าเราไปถึงแล้วอะค่ะ เราก็จะไปนอนสบายๆเลย ไปล้างเท้าก่อนนะคะ ในต้นไม้
ฮะ
ในต้นไม้
สวยไหม
ไปดูห้อง
ว้าว อุ๊ย
อุ้ย
มีฟืนด้วย ไปทำฟืนเหรอ
ชิดแล้ว
อ๋อ อ่า ไปถ่ายรูปกับแม่เร็ว
นี่ครับ นี่นะคะมีสบู่สีด้วย
สี่ สี่กลิ่นให้เราเลือก หมิงเลือกกลิ่นไหน หมิงลองดม อันนี้ อันนี้ไหน อันนี้ bamboo กลิ่นไม้ไผ่ wild orchid กลิ่นกล้วยไม้ lemongrass ตะไคร้ jasmine มะลิ เอาอะไรดี
เอามานี้
อะไรอ่ะ ไหนไหน ชี้หันมา
กินตะไคร้
bamboo ห้องละก้อน bamboo
เอาแบมบูค่ะพี่ซีระวัง
ไส้เดือน
อย่าเข้ามาใกล้นะโดดกัดคอนะบอกให้
อ่าไปเลยซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือซ้ายมือ
สองสองหนึ่ง
อ่าตรงไปเลย โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ จะมีนิทานเขียนไว้นะคะเรื่องปีเตอร์แรบบิท โอเค
สองสองสองเหรอ
ใช่ ระหว่างทางก็จะมีนิทาน
ป้าขอบัตรหน่อย
ซึ่งเด็กสองคนนี้ไม่สนใจนิทานอะไรใดๆทั้งสิ้น
อันนี้เหรอ
ไป
เหนื่อยทำไมอ่ะ
อันไหนเตียงใหญ่กว่ากัน โอ้โห สวยงามน่ารักมากเลย อ๋อไหนห้องนี้เป็นเตียงเดียว
อันนี้ห้องใหญ่ๆอยู่ไหนอ่ะ ระเบียง
โอเค ไหนออกไปหน่อย
ว้าว
ว้าวนั่งจิบน้ำชา
แล้วไงห้องหนึ่ง
เอออ๋อนั้นห้องอาอามา
อะไรอันนี้ห้องเรา
เออไง
อันนี้ห้องมาม่ากับ อันนั้นห้องอาม่า เราเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปไปเล่นน้ำกันเลยครับ อันนี้กระเป๋าหมิง
อืมฮึ
อันนี้กระเป๋าเมี่ยว
อืมฮึ
เราเราจะล้างตรงนี้ก่อนเพราะว่าบางทีมันมีเชื้อโรคอยู่บนนี้
ห้องน้ำสวยไหมอ่ะ
ห้องน้ำสวยมากเลย
โอ้โห
ถังขยะส่วนตัวโอ้โห
อืม โอเค มีอีกน่าเกลียด
ตอนนี้นะครับเรา เรากำลังจะไปเล่นน้ำกันแล้วเราไปกันเลยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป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  อ่ะ one two ว้าว น้ำกระจาย โอ้ หนึ่งสองโอ้โห
โอ้
เก่งอ่ะสุดยอด
เอาอย่างโอ้อันนี้เป็นห่วงสองชั้นนะครับเอาอย่างหนึ่งสองสาม โอ้โห เอาอย่างหนึ่งสองสาม อ้าว ห่วงมันหายไปไหนอ่ะ โอ้
อะไร
<laughs>
อะไร
โอ้อ่อนว่ะ อ่อนว่ะ <laughs>
อ่ะแล้ววันเอาไม่จับไม่จับวัน two three
โอ้ย
เรารู้ไหมครับว่าคลื่นสึนามิมาจากไหน
แม่มีมีภารกิจให้ทำ
ไหน
คือหมิงจะต้องดำลงไปเก็บหินห้าก้อนนี้
เค
โอเค เอาแล้วหาไม่เจอแล้ว ลองดูกันว่าภารกิจนี้หมิงจะทำได้ไหม เฮ้ยทำได้เหรอ อะไรลงไปแล้วเหรอ เฮ้ย ห้าก้อนนะ เอามาวาง เอามาวาง ได้กี่ก้อนแล้ว ได้กี่ก้อนแล้ว
วางไว้สิมาวาง
มาวาง มาวางจะได้เห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ก้อนสุดท้าย มาเลย โอ้โห สุดยอด เจอไม่เจอ เจอไม่เจอ ไม่เจอแน่ๆ ภารกิจนี้ไม่สำเร็จแน่ๆ
ไม่เจอ
นั่นว่าแล้ว อ่อนหัดมากเลยนะ โอ้โห
เอาเยอะๆกว่านี้
ฉันหมั่นไส้เธอจริงๆหมิงวางไว้แล้วหมิงก็ดำน้ำเข้าเอาหัวโผล่เข้าไปเลยนะ โอเค one two ไปยัง
เออ
one
เดี๋ยว
two three
<laughs> ไม่ได้ทั้งคู่ <laughs> โคตรอ่อนเลย หนึ่งสองสาม
Very good very good มีแล้วกัน one two เมียกันเร็ว อะไร อะไร มามีคิดว่าเมี่ยวจะกระโดดแบบน้ำกระจายนะ ทำไมมันออกมาเป็นท่านั้นล่ะลูก โอ้โห สุดยอดเลย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อ่ะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
ค่อยๆเราไม่ต้องวิ่งค่ะ เราไม่วิ่งไม่วิ่ง
หมิงหมิงดูน้องหน่อยหมิงดูน้องหน่อย
อย่างนั้นเลิกเล่นดีกว่าเลิกเล่น เล่นจะเล่นกันเลย ไป ตอนนี้นะครับเราว่ายน้ำเสร็จแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึก รู้สึกดี
รู้สึกดี
ได้ฟังเสียงน้ำตก
มีความสุข ไม่ต้องมีมือถือเราก็มีความสุขได้ใช่ไหม
ใช่
อืม ธรรมชาติคือสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดมีอะไรกับเรา เราก็ต้องตาย
โอ้คนละเรื่องแล้วเนี่ย เห็นไหมมิง enjoy ไหม อืม enjoy ไหมอยู่ตรงเนี้ย แบบ
Enjoy
อืม เห็นไหมธรรมชาติ
จบไปแล้วนะครับกับวันแรก
พบกับวันที่สองใน อี พี หน้า ชิโนบุกับทันจิโร่จะพาดูชัวชูเขาใหญ่ ยูเขาใหญ่ตั้ง
อยู่เขาใหญ่หาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe
แชร์แชร์ กด subscribe
ให้คลิปนี้ด้วยนะคร
ให้ชิ นี้ด้วยนะครัับ
บ ชายหมิงหญิงเมี่ยว
หมิงยิงเมี่ยว บ๊ายบายค่ะ